สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ ครูก้อยทำเรื่อง Perfekti ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อน ยากที่จะเข้าใจ แต่ครูก้อยทำให้มันง่ายที่จะเข้าใจนะคะหลายคนเนี่ยขอมานานแล้วเพิ่งมีเวลาทำให้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยไขความกระจ่างให้กับเพื่อนๆคนไทยทุกคนที่เรียนภาษาฟินวันนี้เลยนะคะเรื่อง Perfekti ถ้าแปลเป็นภาษาไทยในภาษาไวยากรณ์เนี่ยมันก็จะแปลว่า ปัจจุบันกาลสมบูรณ์ กาลตัวนี้ก็มาจากคำว่ากาลเวลานะคะ ก็คือกาลเวลาปัจจุบันที่ทำไมคะ สมบูรณ์ แต่ฟังแล้วปัจจุบันกาลสมบูรณ์ เรามองไม่เห็นภาพว่ามันคืออะไรนะคะ ทีนี้ครูก้อยแปลเป็นภาษาที่คิดว่าทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นนะคะลองดูนะคะ รูปคำกริยานะคะ ที่หมายถึงการกระทำที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ยังดำเนินอยู่ และอาจไปถึงอนาคต ทีนี้เรามาดู3 keyword นะคะ การกระทำที่เกิดขึ้นแล้วคำว่าแล้วเนี่ย เกิดขึ้นไปแล้วมันก็คืออะไรคะ อดีตถูกไหม แต่ยังดำเนินอยู่ อยู่มันก็คือปัจจุบันนะ แล้วอนาคตก็ตรงตัวนะคะ ก็คืออนาคต อดีต ปัจจุบัน อนาคต กาลเวลาเรามีกี่อย่างคะ 3 อย่างนะคะ กาลเวลาเรามีอดีต มีปัจจุบัน มีอนาคตครบเลย สมบูรณ์แบบ perfect นี่คือที่มานะคะของคำว่า perfekti เนี่ย ก็คือ 3 เวลาครบเลยนะคะ ในรูปประโยค เป็นไงคะ เริ่มแบบอ๋อ หรือยัง เดี๋ยวใครอ๋อนะวินาทีนี้นะคะ ให้ช่วยคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่ารูป perfekti เนี่ยเขาเขียนแบบไหนครูก้อยก็ไม่ได้เอามาโชว์ทั้งหมดนะคะ แค่บางส่วนก็คือมันจะเป็นในรูปของการใช้ verbi olla นะคะ บวกกับ verbi หลัก คือถ้าไม่มี verbi olla แล้วใช้หลักเลยเนี่ย เราจะไม่เรียกว่า perfekti นะคะ ก็คือ 2 อันนี้ต้องอยู่ด้วยกัน olla กับ verbi หลักนะคะ เช่น olen juonut เนี่ยเขาจะมีการเติม nut ข้างหลัง ส่วนคำที่ลงท้ายด้วย l นะคะ อย่าง tulla ก็กลายเป็น tullut olen tullut จะบอกว่า minä tullut ไม่ได้ ต้องพูดว่า minä olen tullut นะคะ เราลืม olen olet on พวกนี้เนี่ยไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้ juonut กับ tullut ลงมาดู 3 ตัวข้างล่างค่ะ olemme olette ovat พวกนี้คืออะไรคือพหูพจน์มากกว่า 1 นั่นเองนะคะ olemme พวกเรามากกว่า 1 เนาะ olette พวกคุณมากกว่า 1 ovat พวกเขามากกว่า 1 ทีนี้พอมันเป็นพหูพจน์ ข้างหลังตรงนี้เป็นอะไร เป็น juoneet นะคะ ลงท้ายด้วย l tulla ก็เป็น tulleet olemme juoneet olemme tulleet นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นรูปปฏิเสธ รูปปฏิเสธ ก็ทั้งหมดเลย n et ei emme ette eivät บวกกับ ole ก่อนนะคะ ei ole เสร็จแล้วก็รูปเดิม juonut tullut หรือ juoneet tulleet นี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างคร่าวๆในรูปแบบของ perfekti ทีนี้มาดูนะคะว่าเราใช้ perfekti ในเหตุการณ์ไหนบ้างนะคะครูก้อยก็แยกมาเป็น 6 เหตุการณ์ในทั้งหมดนะคะ เหตุการณ์ที่ 1 เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว และดำเนินอยู่นะคะ ยังไม่จบสิ้นนะ มันเกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ในอดีตนะคะ แต่ว่ามันยังดำเนินมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันและมีแนวโน้มว่ายังจะไปต่อในอนาคตเหตุการณ์ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ 2. ไม่บอกว่าเมื่อไหร่ 3. เหตุการณ์เนี่ยจบไปแล้วแต่เรายังเห็นผลของมันอยู่เดี๋ยวครูก้อยจะให้ดูตัวอย่าง 4. เคยนะคะ เมื่อกล่าวถึงประสบการณ์เคยหรือไม่เคย 5. เมื่อเรากล่าวถึง2เหตุการณ์ โดยเหตุการณ์แรกนะคะ เหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยเขาจะเขียนว่าเมื่อทำอะไรแล้ว และเหตุการณ์ที่2ก็จะเป็นอนาคตคือแล้วเราจะทำอะไรต่อ 6. ให้สังเกตคำต่อไปนี้นะคะ jo joskus usein aina ei vielä ei koskaan คือมีคำเหล่านี้ก็คือจะใช้ในรูปของ perfekti ได้ ทีนี้ค่ะที่สำคัญที่สุดเลยเรามาดูตัวอย่างนะคะ ครูก้อยก็แยกตัวอย่างตามข้อที่ใช้ในเหตุการณ์ต่างๆเลยนะคะ อย่างข้อ 1 ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและยังดำเนินอยู่นะคะ เช่น Olen asunut Suomessa 6 vuotta ก็แปลเป็นภาษาไทยคือฉันอยู่เมืองฟินมาแล้ว 6 ปี ก็อยู่มาแล้วเริ่มอยู่ไปแล้วตั้งแต่ 6 ปีที่แล้วถูกไหมคะดำเนินมาถึงปัจจุบัน แล้วเราก็มีแนวโน้มว่าเรายังจะอยู่ต่อไป ถ้าเราไม่อยู่แล้วเนี่ยถึงจะใช้เป็น imperfekti คือเป็นรูปอดีต แต่อันนี้คือเรายังอยู่ เราจึงต้องใช้ perfekti นะคะ 2. ไม่บอกว่าเมื่อไหร่นะคะ Hän on ostanut auton เขาซื้อรถและ ซื้อเมื่อไหร่ไม่รู้ เพิ่งเห็นว่ามีรถใหม่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาซื้อเมื่อไหร่ ก็คือไม่ได้บอกอยู่ในประโยคนี้ แต่คือเขาซื้อรถแล้วนะคะ ข้อ 3 เหตุการณ์ที่มันเสร็จสิ้นไปแล้วนะ แต่เรายังเห็นผลจากเหตุการณ์นั้นนะคะ ยังปรากฏอยู่ เช่น maa on märkä ก็คือพื้นดิน ทำไมคะ เปียก On satanut vettä นี่ตรง perfekti ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ on satanut มันฝนมันตกเสร็จไปแล้วนี่ ใช่ แต่เราเห็นว่าพื้นมันเปียกอะค่ะ เราก็รู้ว่า อ๋อ ฝนมันตกไปแล้วนะคะ เนี่ย อาจจะเมื่อคืนหรือเนี่ย ก่อนหน้านี้ฝนมันตกนะ เรายังเห็นพื้นมันเปียก ก็ต้องเป็น on satanut vettä ได้นะคะ ข้อ 4 การใช้ในเรื่องของประสบการณ์นะคะเป็นบทสนทนาสองคน Oletko käynyt Thaimaassa คุณเคยไปเมืองไทยไหม ตอบ Olen käynyt หรือถ้ายังก็ En ole käynyt นะคะ ยังไม่ ข้อ 5 กล่าวถึงสองเหตุการณ์ คือว่าเมื่อทำอะไรจบแล้วจะทำอะไรต่อ สมมุติเราเพื่อนชวนบอกว่า เฮ้ย ออกไปเล่นข้างนอกกัน แต่ครูก้อยบอก Kun olen opiskellut suomea tulen ulos ก็คือเดี๋ยวฉันเรียนภาษาฟินเสร็จแล้วอะฉันจะออกไปนะคะ ต่อไปข้อ 6 นะคะ ครูก้อยก็ยกตัวอย่าง3ประโยคจากคำเหล่านี้นะคะ ของข้อ 6 Hän ei ole käynyt vielä saunassa ก็คือเขายังไม่ได้เข้าห้องซาวน่า ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ย เราก็ใช้ perfekti ได้นะคะ ตัวอย่างที่ 2 Olen antanut lahjan hänelle jo หรือจะ jo ขึ้นก่อนก็ได้นะคะ ก็ฉันให้ของขวัญแก่เขาแล้ว En ole luistellut koskaan ฉันไม่เคยเล่นไอซ์สเก็ตเลย จบแล้วค่ะ ทำไมมันไวจัง <laughs> รู้สึกตัวเองว่าทำไมอธิบายไวนะคะ แต่มันจบแล้วนะคะ มันแค่นี้ ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือว่าเพื่อนๆจะต้องไปทำแบบทดสอบอะค่ะ แบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ ตรงนั้นน่ะจะเป็นตัวสอนเรา และให้เราจำได้ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริง ถ้าแค่ฟังแล้ว โอเค เข้าใจ แต่เหตุการณ์จริงใช้ไม่ได้ เพราะว่าคุณยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทำแบบฝึกหัดเยอะๆ แล้วก็ใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ คลิปนี้ ช่วยให้เข้าใจได้มากน้อยแค่ไหน ยังไงก็ส่งคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์ให้ครูก้อยด้วย แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ใครยังไม่ได้ subscribe เนาะช่วยกดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไปของครูก้อย แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ก็ส่งให้เพื่อนคุณดูด้วยนะคะ ยังไงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Hei hei.